มีหลายชื่อ
ตอนเย็นก็ได้
เอาก่อนกินข้าวหรือหลังกินข้าวคะ มีหลายชื่อมากเลย
หลังกินข้าว
เอาตอนไปข้าว
เอาที่คนบอกคนแม่เรียก
อ๋อฉันเหรอคะ
จ้า
ฉันอยู่ในชื่อสมศรีค่ะ
สมศรี
สมศรีค่ะ
นามสกุล
นามสกุลหีบหอมค่ะ แม่ตั้งให้อันนี้
ถ้ากูได้กับมึงกูก็ต้องนอนหอมหีบมึงทั้งคืน
มึงก็เอาหีบวางไว้ข้างนอกก่อน อย่ามองต่ำค่ะมันไม่ดี
และหน้ายังไม่สะอาดและหีบจะสะอาดเหรอ ชื่อของกับพี่เลย
ชื่ออะไรอ่ะ
สนอจ้องจ่อหีบ
ว้ายน่าเกลียดมันจะมาเจาะอะไรกูได้ไม่ได้หรอกนะ
ถ้ากูเป็นอะไรไปบัตรประชาชนกูอยู่ในรถนะ
เกี่ยวเป็นหาแล้ว
มีแฟนหรือยังครับ
อ๋อฉัน
ไม่ต้องเขินแล้วครับ
อ๋อฉันไม่ได้เขินค่ะฉันนับว่ากี่คนแล้วค่ะ99ค่ะ99
99
99เอง
ที่หายไม่ดังเป็นป่องเมนเลยไหมล่ะ99 กูก็คนที่100เพราะฉะนั้นอย่าได้กันเลยไปไหนมาไหนเขาจะเรียกเธอไม่ดีนะ
99 ทำไมอ่ะ เรียกว่า
เอาไปไหนมาอะไรอี100คน
ใจหาย
ร้องเพลงคู่ร้องเพลงกันครับ
ได้เลยค่ะ
มาร้องใต้กันบ้าง
โอ้ยได้ใต้ได้ค่ะ
แม่ขอมา
ได้เลยใหม่ๆจัดให้แม่เลยค่ะ
อะไร
กูร้องเสียง
อ๋อ
อ๋อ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 
ศิลปะ ภาคใต้
ใช่
โนละโนละ
กำลังอนุรักษ์ไว้
นี่ยกจังหวัดจากโคน ไป
นี่เขาเดี๋ยว
อะไร
เปลี่ยนคู่กันปะ
มึงไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว
คู่นี้ถูกแล้วถูกคู่แล้ว
ไม่
อ๋อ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 
ชมศิลปะ จากภาคใต้
โนลาตัวใหญ่ใส่โกเต็กโนลาตัวเล็กใส่สินล็อกโนลากระจอกกับตักกะเพรา อีเหี้ยจะดูดม้าไปแน่
เป็นการแสดง
นาน้องอยู่ในแล้วนาน้องอยู่ใน
นาน้องอยู่นี่นาน้องอยู่นี่อ่ะ งะงะ
ขยันเดินซะด้วย
แงะ
เป็นทีว่าเขาใช้คุ้มเว้ย
นี่ก่อนกูจะได้มึงกูจะไหวไหมเนี่ยนมน้องอยู่ในแล้วนมน้องอยู่ใน
นมน้องอยู่นี่นมน้องอยู่นี่อ่ะแงะแงะ
เลิก กูเริ่มขยงไอ้เหี้ย
ได้ไหม
ทองน้องอยู่ในแล้วทองน้องอยู่ใน แง
ทองน้องอยู่นี่ทองน้องอยู่นี่เนื้อ เนื้อเนื้อ
อีเหี้ยกูจะแย่แล้วนะ
ทุกเหนื่อย
ยาวยาวเรียกอะไรยาวยาวเรียกอะไรอ่ะ เรียกอะไรเรียกอะไรยาวยาวเรียกอะไร
ถามกูทำไมถามอง ถีบแม่งเลย
นี่ก็ถามอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้